วันนี้เรามาพูดกันเรื่องกิ่งทุเรียนกันนะครับ กิ่งทุเรียน จริงๆนี่เรื่องกิ่งทุเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมจะมีคำแนะนำแล้วก็หลายอย่างที่จะพูดเรื่องกิ่งทุเรียนมันส่งผลหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น ผมขออนุญาตเพจนี้นะครับ พอดีมีเพื่อนสมาชิกมาถามว่า เป็นสีดำน้ำไหลออกมาทางปูแดงก็ยังไม่หายทำยังไงดีคะ นี่นะครับ กิ่งแบบนี้นะครับ ผมเรียกว่า กิ่งเทียมนะครับ หรือว่า อันนี้มันสองเป็นสองอย่างก็เป็นกิ่งเทียมด้วย แล้วก็เป็นกิ่งสี่สิบด้วยนะครับ ก็คืออาการประจำตัวของทุเรียนเลยนะครับ กิ่งประเภทนี้นะครับ อันนี้ขนาดตอนเล็กๆยังไม่แขวนลูกนะครับ มันตรงซอกมันตรงตรงหนีบมันอะตรงที่มันมันหนีบกันนะครับ มันจะเป็นโรคประจำตัวของเขาเลยก็คือเป็นพีเทียมไม่หายนะครับ แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเป็นไม่หายเป็นนานๆนะครับ มันจะมีไฟทอปเทอร่า แล้วก็ฟิวซาเรียมเข้ามาแทรกนะครับ ถ้าเป็นสองอย่างนี้ก็คือหนักนะครับ มันเป็นสาเหตุให้ทุเรียนตายเยอะนะครับ ตายเยอะมาก โดยเฉพาะทุเรียนที่แขวนลูกนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำอย่างยิ่งนะครับ คนที่ คนที่ยังไม่เคยเห็นต้นทุเรียนที่มีลูกหรือว่ายังไม่เคยอาจจะมีคำถามหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องกิ่งก็แล้วก็เรื่องพิเทียมที่ซอกง่ามทุเรียนเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นแบบนี้ไม่หายนะครับ ก็เป็นไม่หาย ผมเคยทำคลิปเอ่อเกี่ยวกับการปลูก การตัดแต่งกิ่งทุเรียนไว้เมื่อหลายปีแล้วนะครับ เรื่องนี่ครับ กิ่งนำโรคนะครับ ชื่อตอนก็คือกิ่งนำโรค ตัดกิ่งแบบนี้ตัดทิ้งอย่าเอาไว้นะครับ เราก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ผมขออนุญาตนะครับ อันนี้มันเป็นสาธารณะอยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาต ถ้าต้นอ่อนแอโรคไฟท็อปมันก็เข้าได้ทุกส่วนของต้นกิ่ง ดูแลบำรุงต้นให้ดีให้แข็งแรง ต้นจะต้านทานโรคกิ่งถ้าเรามีการจัดการโยงเชือกหลังกิ่งที่ดี แน่นหนามันไม่ฉีกนะครับ มีแต่คนที่ไม่มีการจัดการที่ดี ถึงปล่อยให้กิ่งฉีกได้ ทำคลิปออกมาแนะนำคนอื่นแบบนี้ ผมว่าไม่โอเคครับ คลิปนี้นี่มันนานแล้วนะครับ ผมทำคลิปนี้มาเป็นปีแล้วนะครับ คำแนะนำนี่ก็มาเป็นปีแล้ว แต่อย่างอยากสิ่งที่ผมอยากอธิบายให้ฟังนะครับ มันไม่เกี่ยวกับการบริหารจัดการนะครับ มันเป็นอาการประจำตัวนะครับ มันเป็นโรคประจำตัวเหมือนรถนะครับ เหมือนรถที่มีอาการประจำตัวนะครับ ที่ช่างเขารู้ดี โทรศัพท์มือถือทุกอย่างมีนะครับ เป็นเหมือนที่ช่างเขารู้ดีนะครับ ถ้ารถรุ่นนี้มาอาการแบบนี้ตัวนี้เสียแน่นอน ก็คือเป็นอาการประจำตัวนะครับ ทุเรียนเหมือนกันนะครับ ตอนแรกๆมันอาจจะแค่นี้ดีบ้างหายบ้างสลับกันไปปนกันไปปนกันมานะครับ แต่เมื่อทุเรียนแขวนลูกนะครับเริ่มแขวนลูกกิ่งยิ่งหนักนะครับ กิ่งยิ่งหนักแล้วก็ทุเรียนอ่อนแอนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับเนื่องจากแขวนลูกไปเยอะใช้พลังงานไปจน หมดนะครับหมดจริงๆนะทุเรียนแม้เขาจะมีโรคหรือว่ามีสภาพอากาศไม่เหมาะสมแล้งจัดน้ำไม่พอใดๆก็ตามนะครับเขาจะร่วงใบทั้งต้นยังไงก็ตามนะครับ เขาจะเลี้ยงลูกเขาก็ยังเลี้ยงอยู่ยังแขวนอยู่ผมเคยเห็นนะทุเรียนที่ใบร่วงทั้งต้นเลยแล้งจัดนะครับใบร่วงทั้งต้นเลยแต่ลูกเขาก็ยังแขวนอยู่นะครับลูกก็ยังไม่ทิ้งนะครับ ก็ยังเจริญเติบโตอยู่ครับเขาดึงมาใช้จนหมดจริงๆนะครับเพื่อเลี้ยงลูก อันนี้นี่เป็น สาระสำคัญที่ว่ามันเป็นโรคประจำตัวจริงๆมันไม่หายนะครับ มันไม่หายแล้วมันจะพาลุกลามนะครับยิ่งต้นที่ใหญ่แล้วนะครับโตแล้วนะครับ ลูกมันเลิกมันลูกเอ่อโรคมันยิ่งจะลุกลามนะครับลุกลามมาที่ลำต้นนะครับลามลามลามไปหมดเลยลามจนรอบเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับมันเป็นโรคประจำตัวนะครับมันโรคประจำตัวแต่ผมก็เข้าใจนะว่า คนปลูกทุเรียนนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ปลูก แล้วสวยงามทุกต้นมีกิ่งให้เลือกมากมายนะครับ ผมพูดในตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีทางเลือกนะครับ มีทางเลือก ก็ เลือกที่จะเอากิ่งแบบนี้ออกนะครับ ถ้าเกิดเรามีทางเลือกก็เลือกที่จะเอาออกนะครับแต่ถ้าไม่มีทางเลือกนะครับมันก็จำเป็นต้องเอาไว้นะครับ คือถ้าเลือกได้ก็เอาออกนะครับเลือกไม่ได้ก็เอาไว้ครับนี่ครับมันเป็นซอกง่ามหมดเลยครับ เรื่องกิ่งนี่ ชัดเจนมากก็คือคลิปนี้ผมอยากให้ ทุกคนดูเป็นคลิปที่ดีจริงๆนะครับสรุปทุกเรื่องเกี่ยวกับกิ่งทุเรียนนะครับผมอธิบายคลิปนี้ได้ละเอียดมาก เป็นคลิปที่ดีมากเกี่ยวกับกิ่งทุเรียนเลยนะครับ แต่ไม่ แต่ไม่ไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับไม่ค่อยได้รับความนิยมเพราะว่า คนส่วนมากก็มาดูคลิปทุเรียนก็ไปนู่นนะใบเขียวแตกยอดดีอะไรประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วนี่กิ่งส่งผลกับการ เจริญเติบโต ยอดสวยใบเขียวเกี่ยวทุกอย่างนะครับแล้วก็สำคัญมากเมื่อเราไม่ไม่รู้ พื้นฐานต่างๆเกี่ยวกับกิ่งนะครับตอนเล็กเนี่ยเราจะทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดได้นะครับ เช่นตัดแต่งกิ่งเอากิ่งดีๆทิ้งนะครับกิ่งที่ควรไว้กิ่งที่มีค่า ตัดทิ้งซะงั้นนะครับเก็บกิ่งที่ ไม่ควรเก็บไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อเราเริ่มตัดตัดกิ่งกิ่งทุเรียนนะครับตัดกิ่งหนึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับอีกกิ่งหนึ่งมันก็จะไปเชื่อมกันหมดนะครับ แล้ววงทุเรียนนี่เขาค่อนข้างมีระเบียบวินัยนะครับกิ่งที่ดีๆมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีๆเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นตัดกิ่งแรกที่เป็นกิ่งดีทิ้งมันก็จะตัดกิ่งดีทิ้งหมดเลยนะครับเพราะมันเป็นตำแหน่งเดียวกันจึ๊ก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 ขึ้นไปนะครับ ควรควรรู้นะครับเกี่ยวกับกิ่งนะครับผมอยากให้ดูคลิปนี้นะครับสรุปทุกเรื่องเกี่ยวกับกิ่งทุเรียนนะครับคุณมาที่ช่องผมก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ช่องเอาสมมุติว่าเข้าไปที่ช่องตอนแรกเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับผมคลิกผิด อ่ะสมมุติว่ามาที่ช่องนะครับเข้ามาที่ช่องนี่คือหน้าแรกของช่องนะครับตรงนี้ครับตรงที่มีแว่นขยายเล็กๆเนี่ยนะครับ พิมพ์คำว่ากิ่งแค่นี้ก็ได้นะครับกิ่ง ผมอยากให้เพื่อนๆใช้ตรงนี้นะครับ สนใจในเรื่องใดพิมพ์สั้นๆแค่นี้เองกิ่งโรคยอด ยอดแห้งยอดเหี่ยว ยอดร่วง แค่นี้ครับพิมพ์แค่นี้มันก็มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ ผมอธิบายเรื่องกิ่งไว้หลายครั้งนะครับเรื่องกิ่งแต่ว่า ถ้าให้เป็นคลิปที่ผมแนะนำจริงๆนะครับ ผมแนะนำเป็นคลิปนี้นะครับสรุปทุกเรื่องเกี่ยวกับกิ่งทุเรียนนะครับ สำหรับคลิปของผมช่องของผมนะครับถ้าผมใช้คำว่าสรุปขึ้นข้างหน้าคือสรุปจริงๆนะครับ คือสรุปจริงๆคือรวบยอดตั้งแต่ต้นจนจบพูดมาตั้งแต่กว้างๆอธิบายเนื้อหาแต่ละประเภทแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับสรุปคือสรุปจริงๆนะครับถ้ามีคำว่าสรุปนี่คือคลิปเดียวจบนะครับ โอเคขอบคุณครับผม สวัสดีครับ